สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราทั้งสองคนนะครับผมก็มาถ่ายงาน Happy Lassie Birthday นะครับผมวันนี้เรามาฉลองวันเกิดของน้องลาสกันครับ
ใช่ครับ นี่เลย หุยวันเกิดน้องลาส
ไรหนู
ปีนี้พิเศษมากเลย เพราะว่าน้องลาสเพื่อนหนูเนี่ย อายุครบ สิบสอง ขวบแล้ว เย
เย้้
ซึ่งปีนี้ครบ สิบสอง ขวบทั้งที จัดหนักจัดเต็มความสนุกสนานแน่นอนครับ
ผมแล้ววันนี้เราทั้งสองคนเนี่ยจะพาไปบุกเบื้องหลังการถ่ายทำของวันนี้นะครับผมเดี๋ยวนำทีมพาไปเจอน้องลาสด้วยนะครับผมตัวเป็นๆเจอกันครับ
อืม ครับ
การถ่าย outdoor เป็นสิ่งที่เราชอบมากเพราะเราจะสังเคราะห์แสงเราได้วิตามินบอกเลยว่าสิบสองขวบของน้องลาสแบบว่าอลังการยิ่งใหญ่มากนะครับผม
อยากรู้มากว่าข้างในกล่องใหญ่นั้นมีอะไรอยู่
ก่อนที่เราจะจากกันวันนี้นะครับผมเราก็ขออวยพรน้องลาซี่นะครับผม Happy Birthday Lazada สิบสองขวบนะครับผมขอให้น้องลาสใจดีอยู่มอบดิวเลิศๆไปตลอดเลยนะครับ
อย่าลืมไปช็อปกันด้วยนะ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้เลยนะครับ เขามีโปรลดสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยที่ Lazada ครับ
หนูอยากได้อะไร
หนูงั้นหนูเอาทั้งแอปเลย
ก็ไม่ใช่ปัญหาใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปนะครับผม Happy Lassie Birthday นะครับผมปาร์ตี้ฉลองวันเกิดน้องลัสนะครับผมดูได้ที่
YouTube และ Facebook Lazada Thailand เลยครับ
เจอกันครับผม
ห้ามพลาดเลยนะ